มาปั้นอิตโตะใน 2 นาทีกันเถอะ รอบนี้ลูกพี่อิตโตะก็มาในการอัปเดตครั้งใหม่ด้วย หลายๆ คนอาจจะมองข้ามอิโตะกันไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าไม่ข้ามอิโตะแบบเราแล้วล่ะก็จัดไปค่ะ สำหรับเราแล้วถือว่าอิโตะเป็นตัวละครที่น่าสนใจ ตัวละครธาตุหินที่แกร่งมากตัวหนึ่งในเกมเลยล่ะค่ะ ซึ่งสามารถเอาอิโตะไปจัดทีมหินได้เลยนะคะ ทั้งกับ ทีมที่มีโกโร่นะคะอัลเบโดนะคะ นี่มันทีมไททันชัดๆเลยเนาะ ถึงแม้จะมี artifact ใหม่มา แต่ของที่มีอยู่แล้วก็ยังดีอยู่นะคะ ลองมาดูกัน เซต artifact จะเป็น Husk of Operant Dream 4 ชิ้น ซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นเซตสำหรับลูกพี่เขาเลยแหละเขาสามารถเพิ่มพลังป้องกันได้ถึง 30%และถ้าโจมตีศัตรูด้วยธาตุหิน จะได้โบนัสพลังป้องกันและโบนัสความเสียหายธาตุหินมหาศาลเลยและสำหรับใครที่ไม่มีเซตนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีเซตแก้ขัดแนะนำให้ด้วยเช่นกัน นี่เลย Retracing Bullet 4 ชิ้น ใส่แล้วจะทำ damage ได้แรงขึ้น และทำให้โล่หนาขึ้นอีกด้วย แต่ต้องอยู่ภายใต้การป้องกันของโล่เท่านั้น เพราะฉะนั้นในทีมเราต้องมีตัว support ที่ใส่โล่ได้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเกม Defender's Will 2 ชิ้น กับ Berserker 2 ชิ้นก็พอได้อยู่นะคะสำหรับอาวุธที่เหมาะกับอิโตะก็มีให้เลือกหลากหลายมากเลยค่ะ แต่ที่เราต้องพูดถึงก็คือ Red Horn Stone Tracer ดาบใหญ่ประจำตัวของอิโตะที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกัน แถมมีเปอร์เซ็นต์ความแรง cri สูงปรี๊ดสำหรับสายฟรีก็ต้องเป็น White Bride ดาบที่ drop ได้จากช่างตีเหล็ก แต่ถ้าหาทั้งสองอย่างที่เราพูดมาไม่ได้ ก็ลองดูพวกอาวุธที่เน้นพลังป้องกัน เพิ่ม crit rate ไม่ก็ crit damage เอาได้เลยนะคะ พวก Serpent Spine ไม่ก็ Black Cliff Slasher ก็ได้ แต่ว่าไม่ฟรีนะ และอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายโจมตีที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยก็คือ The Unforged ที่ค่าโจมตีพลังจะเพิ่มขึ้น เมื่อได้รับพลังป้องกันจากโล่ แต่ก็อาจจะไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุด เพราะอย่าลืมว่าค่าพลังโจมตีของอิโตะจะขึ้นอยู่กับพลังป้องกัน เพราะอิโตะเป็นตัวละครที่สามารถเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีได้นั่นเองค่ะสำหรับพรสวรรค์ก็เน้นโจมตีปกติและให้ความสำคัญกับท่าไม้ตายส่วนเรื่อง combo ทีมกับสมาชิกธาตุหินตนอื่น บอกได้เลยพลังท่านหัวหน้าแก๊งล้นเหลือและเลิศไม่แพ้ตัวละครอื่นแน่นอน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปลดล็อกกลุ่มดาวให้เปลืองตังค์อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับการปั้นอิโตะใน 2 นาทีนะคะ ก่อนจะจากกันขอแจ้งข่าวนิดนึงว่าทุกๆวันศุกร์เดือนธันวาคม 18นาฬิกา30 นาทีเรามีแจกของในเกมกันถึง 10 รางวัลกันฟรีๆไปเลยค่ะ แค่มานั่งพูดคุยกันในไลฟ์ใน SEAGM Thailand TikTok ค่ะ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปของเรา และฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์หรือแชร์คลิปของเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ